ก็กลับมากับ EP 3 นะครับของคอร์ส Basic 3D ในส่วนของ Slicer ในส่วนของ EP 3 เนี่ยผมตัดเป็น 2 part เนื่องจากคิดว่ามันจะยาวไปนะครับ part 1 เป็นเรื่องของ GUI นะครับแล้วก็ในส่วนของ Print Setting คราวนี้ใน part 2 ของ EP 3 นะครับเราจะมาดูในเรื่องของ Filament Setting กับ Printer Setting นะครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้า Prusa Slicer กันเลยดีกว่า เราก็มาอยู่ในหน้าของ Prusa Slicer นะครับ ในส่วนของ Filament Setting นะครับเป็นแท็บที่ 3 อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ คราวนี้ Filament ที่เราใช้ตรง Configuration Wizard มาเนี่ยมันจะเป็นตั้งชื่อตาม printer ของเรานะครับ ผมแนะนำให้เรากด Save ตรงนี้นะครับเราก็ตั้งชื่อใหม่นะครับเป็น Filament ที่เราต้องการจะใช้ ซึ่งใน จังหวะนี้ผมจะตั้งเป็น PLA นะครับ แล้วก็ YT ใส่เป็นสัญลักษณ์ที่ผมเอาไว้อัดคลิปนะครับ ก็แล้วแต่จะตั้งชื่อเลยครับ อย่างเช่นตั้งเป็นยี่ห้อของ PLA นั้น อย่างเช่น eSun หรือว่าเป็น No Name ของแบรนด์อื่นๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถปรับ ตัวอุณหภูมิต่างๆ ของยี่ห้อนั้นๆ ไว้ที่เรา calibrate ไว้นะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลากลับไป calibrate ใหม่นะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนยี่ห้อ โอเค เรามาดูตรงแถบอันแรกกันดีกว่าครับ ก็คือแถบ filament ตรง filament เนี่ยจะมีให้เราแก้ ลักษณะเบื้องต้นของ filament นั้นนะครับ เช่นสีเนี่ยมันจะทำการ display เวลาที่เรามีโมเดลนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ import 3D Benchy นะครับ จะสังเกตว่ามันจะเป็นสีเดียวกับที่เราตั้ง filament ไว้นะครับ อยู่บริเวณมุมขวานี้ นะครับ ก็แล้วแต่จะตั้งเลยครับ อันนี้เขามีให้ตั้งได้ฟรีสมมติว่าผมจะ ตั้งเป็นสีแดงนะครับ เรา มีอิสระในการตั้งสีนะครับ ให้เราคุ้นเคยกับสีนั้นไปเลยนะครับผมตั้งเป็นสีแดงนะครับ ตัวโมเดลที่ ใช้วัสดุ PLA ก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ อันนี้มันอาจจะเอาไว้ใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันที่เราจะ print multi color หรือ multi material เราสามารถตั้งในตัว support ให้เป็นสีหนึ่งจากด้วย filament อันนึง แล้วก็ตัว part หลักๆเนี่ยให้เป็นอีกสีหนึ่งซึ่งก็เป็น filament หลักอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันของส่วนนี้ ต่อมา diameter นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เป็น 1.75 อยู่ละ ยกเว้นพวก ปรินเตอร์เช่นของ Ultimaker เขาก็จะมี ตัว filament เนี่ยที่ใช้เป็น 2.8 หรือตัว 3 นะครับ เช่นตัว LulzBot ครับ ก็มีประมาณนี้ ส่วน extrusion multiplier นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว PLA เนี่ยผมจะตั้งเป็น 1 แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยจูนไป ตัว PETG ผมจะตั้งเป็น 1.1 แล้วก็ค่อยจูนนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับมาจูนกันอีกทีหนึ่ง density อันนี้กับ cost นะครับ เขาจะเอาไว้ในการคำนวณหลังจากที่เรา slice แล้วว่าไอ้ part เนี้ยจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็จะมีตัว cost เนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งไม่ต้องใส่ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วน density ของ PLA นะครับจะอยู่ที่ 1.25 นะครับ อันนี้ก็search หาใน Google ได้เลยว่า พลาสติกชนิดนั้นมี density เท่าไหร่นะครับ ABS ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น 1.1 หรืออะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวต้องลอง search ดู ก็ search ใช้ keyword ประมาณว่า PLA วรรค density วรรค G กรัมนะครับต่อเซนติเมตรกำลัง 3 หรือลูกบาศก์เซนนะครับ ก็เป็น keyword แล้วก็ cost ก็คือราคา ต่อ 1 กิโลเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ผมก็ประมาณไว้สักประมาณ 650แล้วกันนะครับ โอเค temperature นะครับ ผม ปกติแล้วจะตั้งตัว extruder ไว้ที่ 195 นะครับ แล้วก็ใน first layer แล้ว other layer ก็จะเป็นอุณหภูมิเท่ากันนะครับ ผมไม่คิดว่า first layer เนี่ยที่มีอุณหภูมิสูงกว่าหรืออะไรพวกนี้จะจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ ถ้า เรา maintenance ตัว bed ของเราให้มันดี แล้วก็มีการเช็ดแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนปริ้นนะครับ ก็แล้วแต่การจัดการดูแลของแต่ละคนนะครับ แต่ว่า บางคนเนี่ยเขาก็จะทำให้ตรง first layer สูงกว่าตรง other layer นิดนึงนะครับ ส่วน bed ตัว B150 ของผมเนี่ยจะไม่มี heat bed ก็เลยจะไม่ได้ตั้งอุณหภูมินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปรินเตอร์ตัวอื่นของผมเนี่ยที่มี heat bed ผมก็จะตั้งเป็น 60 นะครับของ PLA ก็จะตั้งทาง first layer แล้วก็ other layer เป็น 60 เท่ากันนะครับ cooling นะครับแถบต่อมา ผมก็จะทำการ enable นะครับสำหรับตัว PLA เนี่ยปกติผมจะทำให้ตรงแฟนเนี่ยมันเปิดตลอดเวลานะครับ ก็คือติ๊กตรงนี้ สาเหตุที่เขามีให้เลือกนะครับว่า แฟนเนี่ยจะเปิดตลอดเวลาไหม ก็เป็นเพราะว่าตัว Prusa เนี่ยมันจะทำการคำนวณต่างๆ เพื่อคำนวณว่าจุดไหนจะต้องใช้ความเร็วของตัว แฟนที่สูง มันก็จะทำให้สูงขึ้น ตรงไหนไม่ใช้ก็ปิดไปอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าในส่วนของ PLA เนี่ยผมจะติ๊กตรงนี้ไว้ตลอด ถ้าเป็นพลาสติกอย่างอื่น เช่นตัวไนลอน หรือว่าตัว PETG ผมก็จะปิด ผมก็จะไม่ติ๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็ enable cooling นะครับenable auto cooling ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เปิดนะครับ ก็มันจะเป็นฟีเจอร์ฉลาด แล้วมันอาจจะช่วยลดเรื่องของเสียง แล้วก็เรื่องของ การใช้ไฟนะครับ ต่อมา fan setting นะครับ ก็จะมีให้กำหนดว่า minimum เราต้องการเท่าไหร่นะครับ ตรงส่วนของ PLA เนี่ยผมจะตั้ง minimum ไว้สักประมาณ 50 นะครับ maximum ก็จะเป็น 100 นะครับ Bridging fan speed เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการจูนกันอีกรอบหนึ่งว่าเราจะใช้กันยังไงนะครับ นี่ก็ตั้งไว้100ก่อนนะครับ Disable fan for the first นะครับ อันนี้ผมจะทำการ disable แค่ layer แรกนะครับ แล้ว layer ที่เหลือเนี่ยก็จะทำการให้มันเป่าเลยทันทีนะครับ ไม่ได้ สนใจในส่วนของ ว่า layer ที่ 2 หรือ layer 3เนี่ยมันจะต้องมีการปิดแฟนนะครับ ผมก็ใช้แค่ layer 1ที่ต้องการให้ตัวพลาสติกเนี่ยมันติดฐานนะครับ ก็จะปิดแค่ตัว layer แรก ต่อมาก็คือ cooling threshold นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์พิเศษนะครับที่ผมก็ค่อนข้างชอบมาก ไม่แน่ใจว่าในตัว slicer ตัวอื่นมีไหม แต่ว่าอันเนี้ยเป็นฟีเจอร์ที่ผมใช้บ่อยนะครับ ก็คือตรง enable fan if layer print time is below เนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าถ้า part ของเรามันเล็กๆนะครับ แล้วมันใช้เวลาปริ้นต่อ หนึ่งชั้นเนี่ยมันน้อยมากๆ มันไม่มีเวลาให้ตัว พลาสติกเนี่ยมันแข็งมันเซตตัวเพื่อให้รองรับตัว layer ถัดไปเนี่ย อันนี้มันก็จะทำการคำนวณนะครับ เป็นเวลา second ว่าถ้ามันต่ำกว่านี้ให้มันเปิดแฟนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะตั้งไว้สักประมาณ 20 นะครับ ส่วน slow down if layer print time is below เนี่ย ผมก็จะตั้งไว้ 5 นะครับ ตามที่เขากำหนดไว้ ส่วน การที่จะให้มัน slow down เท่าไหร่เนี่ย ก็คือมาทำการตั้งตรงนี้นะครับ min print speed นะครับ ผมก็จะทำการ ให้ลดให้มันเหลือ 5 นะครับ ยกตัวอย่างการใช้งานตรงนี้นะครับ ก็คือเช่นตรงปล่องข้างบนนี้ครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผมสเกลตัว Benchy เนี่ยให้มันลดลงมาเหลือสักประมาณ 25 นะครับ จะสังเกตว่าตรงปล่องตรงนี้เนี่ยมันจะ เล็กมากทำให้เวลาที่มันปริ้นเนี่ยแล้วมันเหลือแค่การปริ้นแค่ปล่องอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวปล่องของเรามัน ไม่เซ็ตตัวดีพอที่จะรองรับ layer ต่อไปนะครับ มันก็จะออกมายุ่ยยี่แล้วก็ไม่สวยงามนะครับ ไอตัวฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมาช่วยทั้ง slow ตัว print speed ลง แล้วก็เปิดพัดลมให้มันสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างโอเคเลยของ Prusa Slicer นะครับ ต่อมา ก็ส่วนของ Advanced นะครับ Filament Properties ก็จะมี Filament Type นะครับ อันนี้เขาจะมีให้เลือกหลายอย่างเลย ก็เลือกให้ตามที่เรา จะใช้ตัวโปรไฟล์นี้ตัว setting นี้กับ filament นั้นในที่นี้ก็คือเป็น PLA นะครับ แต่ก็จะมี PET หรือ PETG นะครับ ABS ASA Flex ก็คือพวก TPE TPU นะครับ แล้วก็มีไนลอน มี PP PC มี PEEK ด้วยนะครับ PEEK PI ก็ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของ Prusa Slicer เนี่ยเขาก็จะมีการเก็บข้อมูลตรงนี้เพื่อเอาไปใช้คำนวณต่างๆนะครับ ไอ soluble material เนี่ยก็คือเช่น พวกที่เอาไว้ใช้ใน support นะครับ อย่างตัว ถ้าผมจำไม่ผิด ASA นะครับ มันก็ใช้เป็นตัว soluble material ได้นะครับ แต่ว่า PLA เนี่ยไม่ใช่นะครับ ต่อมา print speed override นะครับ ตรง volumetric เนี่ยเรายังไม่พูดถึงกันตอนนี้นะครับ ก็ใส่เป็น0เพื่อ disable ไปนะครับ Wipe Tower parameter อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ มันจะเป็นพวกส่วนของ multi material แล้วก็ multi color นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น multi material printer เราก็ข้ามไปตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ต่อมา filament override ตรง retraction นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปถัดๆไปที่เป็นเกี่ยวกับการจูนในการลด string ในการลด ghosting ในการลด support อะไรต่างๆออกมานะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ default ของเขาไปก่อนนะครับเรายังไม่ override นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตรง setting retraction เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ printer setting นะครับ ตรงนี้เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ตรงนี้เนี่ยก็ต่อเมื่อ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ติดตามดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรง custom G code เนี่ยเราก็ยังไม่ต้องใส่อะไรนะครับ มันยังไม่มีอะไรให้ใส่โน้ตก็แล้วแต่ใครจะโน้ตนะครับ แล้วก็ dependency นะครับ อย่างที่ผมบอกไปในส่วนของ print setting ว่า dependency เนี่ยคือการเซตว่า printer ตัวไหน compatible กับตัว profile ตัวนี้บ้างนะครับ คราวนี้ผมก็สร้างตัวโปรไฟล์นี้เนี่ยให้มันสำหรับตรง B150 YT นะครับ ก็ทำการเซตด้วยปุ่มตรงนี้นะครับ ติ๊กตัว O ออกนะครับ ต่อมาก็คือเป็นส่วนของ compatible print profile นะครับ ก็คือเราจะเซตก็ได้หรือไม่เซตก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผมผมก็ติ๊ก all ไปนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะได้อยู่แล้วนะครับ เป็นวิธีการที่ผมเซตของผมแล้วกันนะครับ มันอาจจะมีวิธีการเซตหลายแบบนะครับ กดเซฟเพื่อทำการเซฟสิ่งที่เราแก้นะครับ นี่ก็เพียงเท่านี้ครับสำหรับตัว filament setting ต่อมาเรามาดูตรง printer setting กันครับ หน้าแรกนะครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตรง configuration wizard นะครับ ว่าเรามี bed shape เป็นยังไงนะครับ กด set ก็จะขึ้นมาคล้ายๆกับตรง configuration wizard เลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตรง max print height นะครับของผมมันทำได้แค่100 150 มิลนะครับ หรือว่า 15 เซนนะครับ Z offset ตรงนี้ปรับเป็น0นะครับ เรายังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ต่อมาก็จะเป็น capabilities นะครับ เรามี extruder กี่ตัวของผมมีแค่ 1 ตัวนะครับ เพราะว่าเป็นหัวฉีดเดียว แล้วก็มี extruder ตัวเดียวไม่ได้มีหลายสีนะครับ แต่ว่าอย่างของใครเนี่ยที่เป็นรุ่นของ Geeetech A10 มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดจะมีตัวที่เป็น single extruder แต่เป็น multi material นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ไป โอเค ต่อมาก็คือเป็นตัวส่วนที่จะ set up สำหรับวิธีการที่เรา slice เสร็จแล้วเราจะอัพขึ้น cloud นะครับของปรินเตอร์ตัวนั้น เราก็สามารถเซตตัวนี้ได้ว่าตัว host type เนี่ยเป็นอะไร เช่น Octoprint หรือเป็น Duet เป็น Fresh Air หรือ Astrobox นะครับ อันนี้ก็ถ้าใครมีก็เซตไปนะครับ เราก็ใส่ IP address เช่น 191.1.6 อะไรก็แล้วแต่นะครับ 191.168 นะครับ ก็ใส่ไป หรือว่าถ้าใครมีตัว API key หรือ password เนี่ยก็ใส่ลงไปได้นะครับ ตัว Prusa Slicer เนี่ยมันก็จะส่งไฟล์ G-code เนี่ยขึ้นไปยัง cloud ตรง print service ของเรานะครับ ต่อมาคือตัว firmware นะครับ G-code flavor เนี่ยมันแล้วแต่รุ่นนะครับ อย่างของผมเป็นตัว DIY ผมใช้ตัวเฟิร์มแวร์ที่เป็น Marlin นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วปรินเตอร์ของทุกคนเนี่ยถ้าไม่ได้เก่ามาก หรือว่าไม่ได้ใช้เป็นบอร์ด Duet นะครับ ก็จะใช้เป็นตัว Marlin เนี่ยแหละครับ ถ้าเป็นพวกบอร์ด Duet อาจจะใช้เป็นตัว Smoothie นะครับ ก็เซตกันไปนะครับ Support Stealth Mode ไหม อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ driver ตัวไหนนะครับ ถ้าใช้ driver เป็นพวกตัวของTMC อย่างบางรุ่นมันอาจจะ support ตัว Stealth Mode นะครับ ก็เปิดตัวนี้ได้ แต่ของผมไม่ได้ support ครับ ก็ปิดไป อันนี้ก็ไม่ได้ support นะครับ remaining times โอเค ต่อมาตรงพวกนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลย ไม่ได้มีต้องแก้อะไรนะครับ ต่อมาตรง custom G code นะครับ ตรงนี้คลิปหน้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมวางแผนไว้ว่าจะมาสอนเขียนสคริปต์ตรง G code นะครับ ให้มัน start แล้วมีการ purge ตรงเส้นเล็กๆทำให้เราประหยัดตัวพลาสติกไปได้เยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำออกมาสอนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ต่อมา Machine Limit นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเซต maximum feed rate หรือว่าเป็นตัว acceleration นะครับ อันนี้ผมยังจะทิ้งไว้เหมือนเดิมในส่วนของ feed rate acceleration jerk นะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยผมจะทำออกมาในคลิปหน้าๆ เป็นการ reduce effect ghosting หรือว่าตัวสิ่งที่มุมมันจะไม่ได้ฉากนะครับ ก็จะทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่า default มันก็จะพอใช้ได้นะครับ ต่อมา extruder นะครับก็คือ nozzle size เนี่ยที่เรากำหนดไปก็คือ 0.4 นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นใช้ nozzle ที่ใหญ่มาเป็น 0.8 0.5 หรือว่าเป็น 1.2 ก็แก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการกำหนดของตัว layer height limit นะครับ มันจะเอาไว้ใช้สำหรับตัว variable layer height นะครับ หรือว่า การปรับ auto ของมันนะครับ เราก็ทิ้งเป็นค่า default ตรงนี้ไปได้เลยนะครับศูนย์มันก็จะ disable นะครับ นี้เขาบอกว่าค่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 0.05 ถึง 1 0.1 นะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ใส่เท่านี้แหละครับ อันนี้ตัว Prusa เขาใส่มาให้เราก็ทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับ retraction นะครับอย่างที่ผมบอกไป retraction เนี่ยเราจะมาปรับตรง printer setting เป็นหลักนะครับ ส่วน filament ตัวไหนที่เราต้องการจะปรับ retraction เป็นพิเศษ อันไหนที่มันมี string เยอะ แล้วใช้ค่า default สำหรับตรง printer setting ไม่ได้เนี่ยเราก็ค่อยมา set up ตรงนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็จะ set up ตัว retraction ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราหาค่าเป็นค่ามาตรฐานได้ของเครื่องเราแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่ผมลองมาหลาย ๆ material ตัว retraction ค่าเดียวมันก็จะใช้ได้ครอบคลุมเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ตัว length ตรงนี้เนี่ยของผมก็จะปรับไว้ประมาณ 5 นะครับ ของผมเป็น Bowden นะครับ มันก็อาจจะต้องยาวสักนิดนึง Z lift นะครับ ตรงนี้ผมไม่ใส่เลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้มี string เพิ่มขึ้น หรือว่ามันอาจจะไม่ได้ accurate มากสำหรับการที่มันต้องยกหัว แล้วก็ลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนว่าเขาอยากจะใช้ไหมนะครับ retraction speed ผมก็ใช้ 40 เนี่ยแหละครับ ไม่ก็บางทีอาจจะลดเป็น 30 แต่ว่า 40 อันนี้โอเคแล้วนะครับ detraction speed ก็เซตเป็น0นะครับ มันก็จะเซตเป็น default ให้มันเท่ากับตรงนี้นะครับ extra length on restart นะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าใส่มันอาจจะเกิดเป็น blob หรือว่า stitch ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูใน episode หน้าๆนะครับ ว่าเราจะใส่ตรงนี้เมื่อไหร่ หรือว่าเราไม่ควรใส่ยังไงนะครับ minimum travel after retraction นะครับ ก็ทิ้งไว้เป็น default ของเขาได้ retract on layer change อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ว่ามันจะมีสำหรับบาง มันจะใช้เหมาะสำหรับบางคนที่มีปัญหาเฉพาะเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปหน้าๆกันนะครับ ผมมีแผนในส่วนของเรื่องหัวข้อนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ What while retracting อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหัวข้อที่เราจะมาคุยกันใน episode หน้าๆนะครับ ก็ทิ้งไว้ default นะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาก็ปรับมาให้มัน universal พอควรแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรต้องปรับนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นของส่วน multi extruder นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วน preview extruder color นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็น default ที่undefined หรือว่าเราจะปรับเป็น reset ตรงตามนี้ได้เลยนะครับ โน้ตเราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ แล้วก็ dependency เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรให้ปรับนะครับ เสร็จแล้วก็กด save นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว UI แล้วก็ Print Setting ต่างๆนะครับ เราก็ cover ไปทั้งหมดแล้วนะครับ ในส่วนของ Print Settings Filament Settings แล้วก็ Printer Settings นะครับ ก็ใครมีคำถามหรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวใน episode หน้าๆเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการจูนปรินเตอร์ละว่าเราจะต้องจูน setting ไหนบ้างสำหรับ ปัญหาในไหน เช่นตัว string bridging support นะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้จะได้ มีการแจ้งเตือนเมื่อผมโพสต์คลิปสอนใหม่ๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับ ขอบคุณครับ